พอยังครับ ก็สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกๆคนนะฮะขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันเผื่อจะไม่รู้จักกันผมชื่อคชานะครับ มาจากบ้าน AF ครับผม ดีใจจังเลยได้มาร้องเพลงวันนี้หลังจากไม่ได้ร้องเพลงมา10 กว่าวัน ใช่ครับ หนีไปเที่ยวมาเลยไม่ได้ร้องเพลงเลยนะฮะระหว่างหนีไปเที่ยวมานี่ก็ขอจัดเต็มหน่อยแล้วกัน นะฮะไม่ก็เห็นแก่ได้กันเท่าไหร่พอบอกไปเที่ยวมาก็ของฝากของฝาก ครับผมก็ อย่างที่บอกไปผมชื่อคชาแล้ว พี่มือเปียโนที่นั่งอยู่ตรงนี้ชื่อพี่โจนะครับผม อยู่กันยาวๆนะพี่วันนี้ นะฮะ ก็ หลังจากที่ไม่ได้ร้องเพลงมา10 กว่าวันหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยแค่10 กว่าวันเองแต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่นานนะฮะเวลาไปต่างประเทศ แล้วพอเราร้องเพลงออกไปอย่างเช่นอยู่ในรถไฟใต้ดินอย่างเงี้ย เคยลองแล้วระหว่างไปเนี่ยแหละฮะ ร้องเพลงออกมา ทั้งโบกี้หันมามองผมหมดเลย ทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคโอเคเก็บ เขาชอบใช่ไหมแต่สายตามันไม่ใช่อย่างนั้นไง ผมเลยโอเคก็ได้เก็บมาไว้ร้องที่ประเทศไทยก็ได้ฮะ แล้วก็มาร้องที่นี่ฮะอยากจะบอกว่า คิดถึงการร้องเพลงมากๆ เรื่องนั้นเราไม่ต้องพูดกันอยู่แล้วเรารู้กัน ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะแล้วแต่จะคิดแล้วกันนะครับผม เพลงต่อไปมาเลย พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนจะคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น นึกไล่เธอทำเป็นว่าเราสองคนอยู่ข้างๆกัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันเรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะแค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ โอ้โอ้ ชอบตามเธอไปร้านที่เธอชอบไปประจำ เหมือนเรามาด้วยกันสองคนอะไรแบบนั้น ใช้ภาพเธอเอาไว้หน้าจอให้เราอยู่คู่คู่กัน เสมอมาแปลกแต่จริง รักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะแค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ โอ้ ชอบเธอแค่ไหน สุดท้ายก็ยังได้แค่เลียนแบบว่าเรารักกัน เมื่อไรเธอจะรู้ข้างในจิตใจฉันที่คิดไปเองอยู่อย่างนี้ แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหว แค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่เธอคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ ว่าไงนะ ไม่ได้ยิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แนะนำตัวเองซะดิบดีนะตอนเพลงแรก จะลืมไม่ได้เลยฮะ Yamaha PianoFestival 2014 เกือบไปละ นะฮะในนี้มีใครเล่นเปียโนบ้างครับ โอเคยกกันเต็มเลย ได้ มาคุยกันทางนี้ดีกว่านะฮะ